เรื่องของการลาเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เพิ่มภาระให้กับ HR เป็นอย่างมาก แต่ก่อนนั้นการลากิจกฎหมายไม่ได้กำหนดให้นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างในช่วงวันที่ลูกจ้างลากิจ แต่ปัจจุบันตามพรบคุ้มครองแรงงานฉบับที่ 7 พศ 2562 กำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็น โดยได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่า 3 วันต่อปี แต่การลากิจนั้นต้องเป็นไปตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของนายจ้าง ส่วนการลากิจที่เกิน 3 วันนายจ้างจะอนุมัติให้ลาได้หรือไม่ก็ได้ แต่หากอนุมัติให้ลานายจ้างมีสิทธิ์ไม่จ่ายค่าจ้างในส่วนที่เกิน 3 วันได้ แม้ว่ากฎหมายแรงงานจะคุ้มครองลูกจ้าง แต่ใช่ว่าลูกจ้างจะเกเรและมีอิสระเสรีได้โดยไม่สนกฎระเบียบข้อบังคับใดๆ เช่น นึกขึ้นได้ว่ามีกิจจำเป็นก็ขาดงานเลย แบบนี้แม้ลาไปทำกิจธุระจริงๆ ก็ถือว่าหยุดโดยไม่มีเหตุผลสมควร และไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของนายจ้าง ถือได้ว่าเป็นการละทิ้งการงาน ดังนั้นลูกจ้างควรทำให้ถูกตามกฎระเบียบ โดยการลาให้เรียบร้อยเสียก่อน แต่คำถามต่อไปคือ หากมีเหตุด่วนมากจริงๆ ยื่นเรื่องลาไปแล้ว แล้วไปเลย แต่นายจ้างยังไม่อนุมัติให้ ผลจะเป็นอย่างไร กรณีแบบนี้ทางกฎหมายมีหลักเกณฑ์พิจารณาดังนี้ 1. พิจารณาว่าลูกจ้างได้ยื่นลาตามระเบียบแล้วหรือไม่ หมายถึงต้องยื่นก่อนอนุมัติหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง 2. แจ้งเหตุแห่งความจำเป็นที่ต้องหยุดงานคืออะไร มีหลักฐานส่งแนบมาด้วยหรือไม่ 3. แจ้งเหตุจำเป็นที่ไม่รออนุมัติได้บอกไหม ซึ่งถ้าทำครบถ้วนแล้ว การที่นายจ้างออกใบเตือนหรือเลิกจ้างจึงไม่ชอบ ส่วนวันลากิจธุระอันจำเป็น จะมีกิจธุระประเภทใดบ้าง ส่วนไหนจำเป็นไม่จำเป็น มีเงื่อนไขการลากิจอย่างไร มีวิธีปฏิบัติในการลา หรือจะกำหนดวันลากิจตามสัดส่วนปีที่ทำงานอย่างไรนั้น ในส่วนนี้นายจ้างลูกจ้างหรือสหภาพแรงงาน จะต้องไปกำหนดตกลงกันเอาเอง เพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดเอาไว้ เพราะเป็นรายละเอียดเล็กน้อยเกินความจำเป็นที่กฎหมายจะไปกะเกณฑ์บังคับควบคุม ตัวอย่างการลากิจธุระอันจำเป็น 1. ลาไปทำบัตรประชาชนในพื้นที่ติดต่อราชการ 2. ลาเพื่อทำกิจธุระอันจำเป็นของครอบครัว 3. ลาไปเป็นพยานตามหมายเรียกของศาล เป็นต้น เพราะนอกจากจะต้องจำข้อกฎหมายแล้ว ยังต้องจำให้ได้ด้วยว่าพนักงานแต่ละคนลากิจได้กี่วัน หรือบางบริษัทมีเงื่อนไขการลากิจตามอายุงาน ก็ต้องมานั่งเช็คอีกทีว่าพนักงานคนไหนได้สิทธิ์ลาปีละกี่วันบ้าง อีกทั้งยังต้องคอยตอบคำถามพนักงานอีกว่า สิทธิ์ลากิจเหลือกี่วัน ปีนี้ได้สิทธิ์ลากิจกี่วัน ได้สิทธิ์ลากิจแล้วทำไมถึงยังโดนหักเงิน ทุกปัญหาของวันลากิจที่ HR เจอ จะไม่ต้องกังวลอีกต่อไป Business Plus HRM ตัวช่วยที่จะทำให้เรื่องของวันลากิจเป็นเรื่องง่าย โดยระบบจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ HR ทำงานได้ง่ายขึ้น โดยสามารถกำหนดสิทธิการลาได้ตามประเภทของกฎหมายแรงงาน สามารถกำหนดจำนวนครั้งหรือจำนวนวันในสิทธิ์ลาแต่ละประเภทได้อย่างละเอียดและตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน เพื่อคำนวณให้อัตโนมัติ สามารถกำหนดสูตรเงินหัก กรณีที่ลาเกินสิทธิ์ โดยโปรแกรมจะบันทึกหักเงินโดยอัตโนมัติเมื่อมีการลาเกินสิทธิ์ มีรายงานครบถ้วนเรื่องสิทธิการลาและรายงานวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประเมินผลงานพนักงาน พร้อมเรียกดูยอดคงเหลือ หรือยอดใช้สิทธิการลาของพนักงานแต่ละคนได้ เสริมการทำงานให้ตอบโจทย์ยุค New Normal ด้วยการยื่นขอลาผ่านเว็บ B+ e-Premium ส่วนบริหารจัดการขอลา e-Leave หรือแอปพลิเคชัน HRM Connect โดยพนักงานสามารถยื่นเรื่องลาได้ด้วยตัวเองง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลา พร้อมตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองได้ทันที สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @BusinessPlusHRM หรือโทรฝ่ายขาย 092-345-3681 02-880-8800 และ 02-409-5409.